แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
Bruh.
มึงใครเนี่ยไอ้โหฮะ กูมากันแค่นี้
ไหนๆเข้ามาในเมืองละ แวะตลาดดีไหม
งั้นแวะซื้อขนมไปฝาก
โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงละ แม่งยังคิดแต่จะเที่ยวเล่น
One minute later.
เป็นทหารตั้งนาน ทิ้งการทิ้งงานให้น้องทำแทน ไอเราก็นึกว่าจะได้ระเบียบวินัยติดตัวกลับมาบ้าง
A few minutes later.
ไก่แค่แดกเหล้ามึงยังข่มกูอีกเหรอวะ สันดานเลย ฮะ จะให้กูคอทองแดงเหมือนมึงได้ไงวะ วันๆทำแต่งานแทนมึงเนี่ย มึงแม่งพี่ที่เหี้ยชิบหาย
แดกกันเช้าเลยพ่อแม่ก็ไม่อยู่
อ่ะดิ ไปโจน
A few minutes later.
2,000 years later.
กูจะไปรับจ่าประพันธ์ มึงช่วยดูไล่ให้กูที
มึงหายหัวไปตั้งหลายปีไม่ต้องมาสั่ง มึงไม่อยู่กูก็ทำแทนมึงมาตลอดป่ะ
พรุ่งนี้เราออกแต่เช้ามืด ต้องมาทบทวนความรู้กันใหม่
ใครบอกฉันจะอยู่ช่วยพ่อ ฉันมาค้างคืนเดียวต่างหากเนี่ย
นานนี้
ฉันล้อเล่น ยักษ์มึงนี่กวนตีนแล้วเนี่ย
หายไปทั้งวัน กลับมากินเหล้ามี่หึงเลย หมายความว่าไงวะไอ้ยักษ์
Oh shit.
ได้กินเหล้าก็ หมายความว่ายักษ์ไปกินเหล้ามาดิพ่อ ถามมา อย่าไปบังคับอะไรมันมากเลยน้องๆเนี่ย ให้มันได้ลองทำนั่นทำนี่ ไม่อย่างนั้นนะมันก็จะเป็นคนเก็บกด เหมือนคนที่มันขี้เยี่ยวไม่ออกอารมณ์เสียได้ทั้งวันเนี่ย
เขาพูดลอยๆ ใครอยากรับก็รับไปสิ
เอ๊ะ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 
แย้ม ไปโดนอะไรมาลูก
มึงไปให้พ้นไอ้ประพันธ์ สารแน่นะเดี๋ยวกูแดกหาซะให้หมด ไอ้กระจอก อย่ามาทำเป็นสู่รู้ กูไม่ได้ชื่อช่วย กูชื่อแย่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แน่จริงมึงออกมาสิวะ นี่ก็ยิงจังเลย กูไม่เอามึงไว้แน่ กูไม่เอามึงไว้แน่มึงหัวเราะเหี้ยอะไร มึงออกมาดิไอ้ผีส้นตีน
ยักษ์ยักษ์ยักษ์อย่าไปท้ามันยักษ์อย่าแม่ขอยักษ์
แม่ยักษ์ไม่ได้ท้ามันยักษ์เรียกมันออกมาเลยแน่จริงมึงออกมาไอ้ผีส้นตีน กูจะยิงให้มึงตายอีกรอบคราวนี้
A few moments later.
ไปงั้น เข้าไปในบ้านดีกว่าลุง
เดี๋ยวขอเดินดูรอบๆก่อน
กันเดี๋ยวฉันไปหาน้ำหาท่าให้นะจ๊ะ
จ้ะ ไผ่บ้องใหญ่ดีดิ
เข้าบ้านเลยดีกว่าไหม น้องฉันมันนอนโซมอยู่นะอาการมันทรุดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆยังมีอะไรให้ดูอีกหลายอย่าง ผักนี่ก็งามดีนะ
มาเล่นเหรอวะฮะ
มึงกับกูต้องได้เจอกันแน่